จดหมายมาพี่น้องจดหมายมาจดหมายมาพี่น้องจดหมายโอ้ยใส่ เออ <laughs> อุ้ยของแท้ของแท้ สามสองหนึ่ง สวัสดีครับ สวัสดีอย่างเป็นทางการครับผม ผม อ้ายธันวามาลุย ครับผมเบิ้งเบิ้งอย่างนี่ครับเบิ้งอย่างนี่ Google AdSense ครับผมนี่แหละครับผมสิ่งที่ทุกคนรอคอย การทำ YouTube ครับผมนี่สิ่งนี้สิ่งเดียว ขั้นตอนสุดท้ายแล้วครับผมถ้าได้นี่ก็ถือว่าสำเร็จแล้วครับผม อยากจะบอกว่า ดีใจมากๆเลยครับผม วันนี้ก็เลยจะมาขอบคุณครับผม ขอบคุณ Fc ทุกคนขอบคุณเพื่อนๆทุกคน ที่เป็นกำลังใจให้กันมาสนับสนุนกันมาตั้งแต่เริ่มทำมาครั้งแรกเลยครับผมทุกวันนี้ก็ยัง ติดตามกันมาเหนียวแน่นเลยครับผม ขอบคุณจริงๆครับวันนี้ผมจะมา โชว์ความสำเร็จครับผมนี่ สิ่งที่ YouTube ทุกคน รอคอยครับผม จริงๆของผมมาช้านะครับผม ก็ อยากจะบอกว่า ดีใจนะครับผม แล้วก็สำหรับเพื่อนใหม่นะครับที่ยังไม่รู้ประวัติผมผมทำคลิปแนวไหนสามารถไปชมได้ครับที่ อี พี ที่สี่สิบครับผมคลิปนั้นผมเปิดใจ เกี่ยวกับประวัติของผมอายุของผมครอบครัวผมทำงานอะไร หมดเลยครับผม จนมาถึงทุกวันนี้ก็ประวัติก็เหมือนเดิมครับผม ก็ผมเริ่มทำ YouTube มา เก้าเดือนครับผมเก้าเดือนผมก็ผ่านกฎ ผู้ติดตาม หนึ่งพัน คน ชั่วโมง สี่พัน ชั่วโมง ผมผ่านกฎภายในเก้าเดือนครับผม ยอดวิวของผมก็ หลักร้อยครับผมทำมาเรื่อยๆก็ ไม่ช้าไม่เร็วครับผม บางครั้ง เพื่อนที่ทำมาพร้อมกันเขาก็ ผ่านเร็วเหมือนกันนะครับผมผ่านเร็วบางครั้งก็ทำให้เราท้อเหมือนกันว่าเออทำไมเขาผ่านแล้วเรายังไม่ผ่านเลยอะไรเงี้ย ก็มีท้อบ้างแต่จริงๆก็คือเราทำด้วยความรักทำที่ใจรักนะครับผมเราทำมา ก็อย่าท้อครับผมสู้ๆจงมองคนที่สำเร็จแล้วเพื่อเป็นแรงบันดาลใจ อย่ามองคนที่สำเร็จแล้วเพื่อมาเปรียบเทียบกับเราครับผมเพราะถ้ามาเปรียบเทียบกับเราแล้ว เราจะท้อ ตัวผมทำงานเป็นรปภครับผม ก็หลังจากออกเวรมาผมก็ หาทำคลิปครับผมผมก็ศึกษาแล้วก็เริ่มทำคลิปมาผมผ่านกฎภายในเก้าเดือน หลังจากนั้น พอผ่านกฎปุ๊บ คลิปผมสองคลิปครับผมมันก็แบบว่า ยอดวิวเยอะมาก ภายในอาทิตย์เดียวครับผมขึ้นจากหลักร้อยเป็นหลักพันแล้วก็หลักหมื่น ผมก็เลยเก็บเหรียญได้สิบเหรียญภายในสิบสองวัน
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
แล้ว หลังจากนั้น นี่ ไม่มาเลยครับผมผ่านไปหนึ่งเดือน ไม่มาครับผมผมก็เลยกดขอใหม่ ยังไม่มาอีกครับผมสองเดือน ผมกดขอใหม่ เกือบสามเดือนครับผมถึงมาโอ้โหตอนแรกก็คิดว่าจะไม่ได้แล้วครับผม พอ เนี่ยครับผมพอมาถึงแล้ว ถึงรู้ว่า ตำบลมันตกหล่นครับผม นะครับผมสำหรับคนที่รอพินจะกรอกที่อยู่พินตรวจสอบที่อยู่ให้ดีครับผม บางทีเราลงไม่ถูกช่องนะครับผม ผมลงตำบลด้วยนะแต่พอมาถึง ตำบลไม่มีครับผมโอ้โหดีที่ไปรษณีย์เขาตรวจสอบแล้วเขาก็มาส่งให้ครับผม เดือนที่สามผมถึงได้ครับผม สำหรับคนที่รอพินนะครับผมจะบอกว่าถ้าหนึ่งเดือนยังไม่มา กดขอใหม่ทันทีครับผมแล้ว สองเดือนไม่มาอีกก็กดขอใหม่เลยครับผมอย่ารอเวลาครับเพราะว่าพินนี้รหัสจะเป็นตัวเดียวกันครับจะส่งมากี่ครั้งก็เป็นรหัสตัวเดียวกัน สามารถเอามาใส่ได้เลยครับผม นี่แหละครับที่ทุกคนรอคอยเป็นใบการันตีว่าเราเป็นคนของ YouTube มีส่วนร่วมกับ YouTube โดยสมบูรณ์แบบครับผม วันนี้ขอบคุณจริงๆครับผมขอบคุณทุกๆคนนะครับผม วันนี้อยากจะบอกว่าดีใจครับผม ครับและผมอยากจะขอแนะนำนะครับผมใครที่คิด อยากจะเริ่มทำ YouTube ครับผมอย่ามัวคิดครับผม เริ่มลงมือทำเลยครับผมศึกษากฎศึกษาวิธีทำแล้วลงมือทำเลยครับเริ่มจาก เล็กๆนั่นแหละครับผมมีอะไรเราก็ถ่ายลงไปครับ ผมก็เริ่มจากนั่นแหละมา ซึ่งผมใช้โทรศัพท์เครื่องเดียว ไม่มีตัวช่วยเลยครับผม แล้วกลุ่มผมก็ไม่มีเพื่อนในเฟซก็ร้อยกว่าคนครับ ลงคลิปครั้งแรกมีคนดูอยู่สามคน มีผม มีพี่มีน้องเท่านั้นแหละครับผม ผมก็เริ่มจากนั่นแหละครับ คือ ต้นทุนผมไม่มีเนาะมีโทรศัพท์เครื่องเดียวตัดต่อในโทรศัพท์ก็ เริ่มทำจนมาสำเร็จได้วันนี้ แล้ววันนี้ตัวผม มีรายได้แล้วครับผม ซึ่งตอนที่รอพิน เหรียญของผม เกินกำหนดแล้วครับผม
โอ้พระเจ้าจอร์จ
ค่อยๆทำไปไม่ต้องท้อครับผม
มันยอดมาก
แล้วเพื่อนที่ยังไม่ผ่านกฎนะครับ ผมขอเป็นกำลังใจให้ครับ อย่าท้อครับทำไปเรื่อยๆ อย่าเอาคนที่สำเร็จมาเปรียบกับเราครับผม แต่จงมองคนที่สำเร็จเพื่อเป็นแรงบันดาลใจครับ เพื่อนที่ยังไม่ผ่านนะครับผม สู้ๆนะครับผม เดี๋ยวเราจะก้าวไปด้วยกันครับ ครับผม ตอนนี้ผู้ติดตามผม พันเก้าร้อย หกสิบ แค่นี้ ผมก็มีรายได้แล้วครับผม แล้วถ้าคนติดตามเยอะๆนะครับผมรายได้จะขนาดไหน ลงมือทำเลยนะครับผมเป็นกำลังใจให้ครับ คลิปนี้ ก็ ขอบคุณ Fc แฟนๆทุกคนครับ ขอบคุณครับผม สำเร็จนะครับ